การศึกษาเป็นรากฐานของการดำเนินชีวิต และเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างองค์ความรู้ แนวคิด ความประพฤติ คุณธรรมของบุคคล และเป็นพื้นฐานของการพัฒนาประเทศที่ยั่งยืน เยาวชนที่ได้รับการดูแลทางการศึกษาที่ดีนั้น ย่อมส่งผลให้เยาวชนนั้น มีความเจริญงอกงามของชีวิตในอนาคต เป็นผู้ที่มีความสมบูรณ์ทั้งร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สติปัญญา รวมถึงคุณธรรมและจริยธรรม โรงเรียนเทศบาลบ้านส่องนางใหญ่ สังกัดกองการศึกษาเทศบาลเมืองมหาสารคาม กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ปัจจุบันตั้งอยู่ที่ ชุมชนบ้านส่องนางใหญ่ เลขที่ เก้าศูนย์หก ถนนนครสวรรค์ ตำบลตลาด อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม บนเนื้อที่ สิบสี่ ไร่ สามงาน หกสิบสามจุดห้า ตารางวา ตราประจำโรงเรียน คือ ตรารูปพระอาทิตย์ หรือสุริยเทพ ครอบด้วย สี ขาว แดง ซึ่งเป็นสีประจำโรงเรียนเทศบาลบ้านส่องนางใหญ่ และใช้อักษรย่อประจำโรงเรียน คือ ท ม ค สาม
ปรัชญาของโรงเรียนคือ จริยธรรมดี มีปัญญา กีฬาเด่น เป็นคนดีของสังคม คำขวัญประจำโรงเรียนคือ วินัยดี กีฬาเด่น เป็นโรงเรียนของชุมชน อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ คุณธรรมดี มีทักษะพื้นฐานด้านอาชีพ วิสัยทัศน์การจัดการศึกษาของโรงเรียนคือ ผู้เรียนมีคุณธรรม และทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บุคลากรมีคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ สิ่งแวดล้อมน่าอยู่ สถานศึกษากับชุมชนจัดการศึกษาโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ในการพัฒนาท้องถิ่น ภูมิใจในความเป็นไทย มุ่งสู่ความเป็นสากล ด้านบุคลากร โรงเรียนเทศบาลบ้านส่องนางใย มีบุคลากรจำนวน ห้าสิบสี่ คน แบ่งเป็นคณะผู้บริหาร สาม คน คณะครู สี่สิบสี่ คน พนักงานจ้าง สี่ คน นักการภารโรง สาม คน โรงเรียนเทศบาลบ้านส่องนางใย จัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการสถานศึกษา สิทธิชัยสมศิลา และรองผู้อำนวยการสองท่านคือ นางวิรดาวงศ์ประดับแพร และนางอุทัยวรรณผาเทพ นอกจากนั้นมีบุคลากรครู ที่มากพร้อมด้วยความรู้ประสบการณ์และความสามารถในการถ่ายทอดองค์ความรู้สู่ผู้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพ ด้านการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนเทศบาลบ้านส่องนางใย จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น
เรียนเทศบาลบ้านส่องนางใยจัดสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ของโรงเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ที่มีความเพียบพร้อม ทั้งห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย ห้องสมุดที่บริการทั้งนักเรียน ครู และคนในชุมชน นอกจากนั้นยังมีสารสนเทศที่ทันสมัยไว้ให้บริการในห้องอีกด้วย ห้องศูนย์เรียนรู้ส่งเสริมการเรียนรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ ห้องส่งเสริมการเรียนรู้ การเสริมสวย และการตัดผมชายสำหรับนักเรียน และยังเปิดให้บริการฟรีสำหรับครู นักเรียน เพื่อเป็นการฝึกให้เกิดความชำนาญของนักเรียน เพื่อสามารถนำความรู้ที่ได้ออกประกอบอาชีพได้จริง ห้องพยาบาลสำหรับรักษาและปฐมพยาบาลเบื้องต้นนักเรียน ห้องศูนย์เรียนรู้เล่นโดย กสทช เปิดให้บริการคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงสำหรับนักเรียน บุคลากร และบุคคลทั่วไปภายในชุมชนใกล้เคียง ห้องศูนย์เรียนรู้อาเซียน สนามเด็กเล่นภายในโรงเรียนสำหรับนักเรียนระดับชั้นอนุบาล สนามกีฬาที่ส่งเสริมการออกกำลังกายของนักเรียน ธนาคารขยะรีไซเคิล ศูนย์เรียนรู้เกษตรปลอดสารพิษและสมุนไพรตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จัดระบบสารสนเทศภายในโรงเรียนเพื่อให้เกิดการเรียนรู้นอกห้องเรียนเกี่ยวกับการเปิดเสรีประชาคมอาเซียนในอนาคต นอกจากนั้นยังมีการจัดระบบอินเทอร์เน็ตไร้สายครอบคลุมทั้งโรงเรียนช่วยสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนทั้งในและนอกห้องเรียนเพื่อเสริมสร้างประสบการณ์และพัฒนาการในทุกๆด้านและยังมีการจัดน้ำดื่มและอาหารกลางวันที่สะอาดและถูกหลักโภชนาการทุกระดับชั้นโรงเรียนเทศบาลบ้านส่องนางใยได้พัฒนางานตามวิสัยทัศน์และนโยบายการจัดการศึกษาจนประสบความสำเร็จจนเป็นที่ยอมรับทั่วไป หก ด้านดังนี้ด้านที่หนึ่ง ด้านคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนเทศบาลบ้านส่องนางใหญ่เน้นให้นักเรียนมีความรู้คู่คุณธรรมมีระเบียบวินัยมีวิสัยทัศน์กว้างไกลส่งเสริมนักเรียนที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะด้านตามศักยภาพของผู้เรียนทั้งด้านการเรียนด้านศิลปะดนตรีกีฬาสอนซ่อมนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้และเสริมให้กับนักเรียนที่ต้องการพัฒนาความรู้ในทุกๆด้านด้านที่สอง ด้านการบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ โรงเรียนเทศบาลบ้านส่องนางใหญ่ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานประชุมจัดทำหลักสูตรทั้งแปดกลุ่มสาระและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนแต่ละสาระได้สอดแทรกหลักสูตรท้องถิ่นโดยยึดถือจากวัฒนธรรมและประเพณีของชุมชนผสมผสานกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่มุ่งส่งเสริมคุณภาพของครูและนักเรียนพัฒนาสิ่งแวดล้อมในชุมชนหลักสูตรที่จัดทำขึ้นเป็นกระบวนการที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญการพัฒนาแหล่งเรียนรู้เหล่านี้ถือว่าเป็นการบริหารหลักสูตรที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง ด้านที่สาม ด้านการบริหารการจัดการ โรงเรียนเทศบาลบ้านส่องนางใหญ่ได้จัดระบบข้อมูลและสารสนเทศพื้นฐานที่เป็นระบบระเบียบและเป็นปัจจุบันมีการจัดเก็บเป็นหมวดหมู่ในระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยสามารถนำไปใช้เป็นประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพและโรงเรียนยังส่งเสริมให้มีการจัดการเรียนการสอนด้วยแท็บเล็ตตามนโยบายการจัดการศึกษาของรัฐบาลพัฒนาคุณภาพของครูผู้สอนให้ก้าวล้ำนำเทคโนโลยีเปลี่ยนกระบวนการทัศนการเรียนรู้โดยผู้เรียนเป็นศูนย์กลางเอื้อให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต นอกจากนั้นยังได้ปรับปรุงภูมิทัศน์ทั้งอาคารและสถานที่ให้มีความสะดวกสะอาดร่มรื่นและปลอดภัยเหมาะแก่การหาความรู้และพักผ่อน โดยมีโครงการรองรับชัดเจนคือโครงการพัฒนาภูมิทัศน์ของโรงเรียน ด้านที่สี่ ด้านความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน บ้าน วัด โรงเรียน มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาบุตรหลานให้เป็นคนดีคนเก่งและเรียนรู้อย่างมีความสุข ใช้ภูมิปัญญาในท้องถิ่นเป็นแหล่งเรียนรู้ โรงเรียนมีส่วนร่วมกับวัดและชุมชนได้นำความรู้สู่ชุมชนเช่น โครงการห้องสมุดสู่ชุมชนและการเดินรณรงค์เนื่องในโอกาสต่างๆ ด้านที่ห้า ด้านบุคลากร การบริหารงานด้านบุคลากรโรงเรียนเทศบาลบ้านส่องนางใหญ่มีผู้บริหารที่มีความรู้ความสามารถในงานวิชาการและการบริหารการศึกษามีวิสัยทัศน์และความเป็นผู้นำมีความเป็นประชาธิปไตยจัดการบริหารแบบมีส่วนร่วมมีคุณธรรมและจริยธรรมเป็นแบบอย่างเป็นที่ยอมรับของผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งในและนอกสถานศึกษาเป็นผลให้สถานศึกษามีผลงานดีเด่นด้านผู้เรียน ด้านครูและด้านสถานศึกษาและเปิดกว้างให้กับนิสิตนักศึกษาที่ต้องการเข้ามาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูอย่างเต็มที่ โรงเรียนจึงเป็นที่ยอมรับและได้รับความไว้วางใจจากสถาบันการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัย ส่งนักศึกษามาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูจากรุ่นหนึ่งสู่อีกรุ่นหนึ่งอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ หก ความดีเด่นของสถานศึกษา โครงการดีเด่นที่โรงเรียนเทศบาลบ้านส่องนางใยจัดขึ้น และได้รับการยอมรับจากชุมชนและผู้ที่เกี่ยวข้องมากมาย ซึ่งทางโรงเรียนจะได้นำเสนอพอสังเขปมีดังนี้ หนึ่ง โครงการพัฒนาจิต เพื่อเป็นการพัฒนาจิตใจให้นักเรียนมีความสุภาพ อ่อนน้อม ถ่อมตน เป็นคนดี สอง โครงการโรงเรียนศึกษาธรรมะระหว่างเข้าพรรษา เพื่อให้ครูมีความรู้ความเข้าใจทางพระพุทธศาสนา และเพื่อให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรมอันดีงาม ปรับตัวได้ดีในสังคมปัจจุบัน สาม โครงการธนาคารขยะ เพื่อสร้างระเบียบวินัยให้กับนักเรียน ลดขยะ ลดภาวะโลกร้อน สี่ โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ เพื่อฝึกทักษะและศักยภาพของนักเรียนที่มีความรู้ความสามารถให้เป็นเลิศทางวิชาการ เพื่อไปแข่งขันทั้งระดับภาคและระดับประเทศ ห้า โครงการออมทรัพย์วันละบาท เพื่อให้นักเรียนจะได้รู้จักการประหยัดและอดออม มีวินัยในการใช้จ่าย หก โครงการจัดการเรียนรู้โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน เอส บี เอ็ม แอล ดี มีกิจกรรมดังนี้โครงการส่งเสริมการเรียนรู้เกษตรปลอดสารพิษและสมุนไพร โครงการส่งเสริมอาชีพเสริมสวยและตัดผมชาย โครงการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น โครงการพัฒนาทักษะเทคโนโลยีเพื่อเผยแพร่ความรู้สู่วิถีชุมชน โครงการส่งเสริมสุนทรียภาพทางด้านดนตรีและนาฏศิลป์
โครงการส่งเสริมการเรียนรู้พื้นฐานด้านอาชีพ โรงเรียนเทศบาลบ้านส่องนางใย ได้จัดทำหลักสูตรเพิ่มเติม ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เพื่อจัดประสบการณ์การเรียนรู้พื้นฐานทางด้านอาชีพ โดยจัดทำขึ้นสองรายวิชาได้แก่ หนึ่ง วิชาอาหารไทยพื้นบ้านและเกษตรตามฤดูกาล โดยจัดการเรียนการสอนภายในโรงเรียน โดยใช้บุคลากรและแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน สอง วิชาพื้นฐานอาชีพ โดยโรงเรียนเทศบาลบ้านส่องนางใย ร่วมกับวิทยาลัยสารพัดช่างมหาสารคาม จัดประสบการณ์การเรียนรู้ เกี่ยวกับวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ ช่างซ่อมเครื่องยนต์เล็ก และวิชาคหกรรม ให้กับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น นอกจากนี้ยังจัดการเรียนการสอนเพื่อช่วยส่งเสริมทักษะวิชาชีพ งานฝีมือ และกิจกรรมส่งเสริมสุนทรียภาพในด้านต่างๆให้กับนักเรียน โดยแทรกในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และการจัดอบรมหลักสูตรระยะสั้น
นอกจากนี้ การบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ส่งผลให้โรงเรียนเทศบาลบ้านส่องนางใหญ่ ได้รับการสนับสนุนและความไว้วางใจจากมหาวิทยาลัยและชุมชนเสมอมา โรงเรียนได้รับความเชื่อถือและความศรัทธาจากผู้ปกครองส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษาเป็นจำนวนมาก สถาบันแห่งนี้ยังได้รับใช้ชุมชนและองค์กรต่างๆมากมาย การบริหารงานปรากฏเป็นรูปธรรมจนเป็นที่ยอมรับของชุมชน และสถาบันการศึกษาต่างๆ โรงเรียนเทศบาลบ้านส่องนางใหญ่ พร้อมจะพัฒนาทักษะด้านต่างๆของบุตรหลานของท่าน ให้มีทักษะที่ดีเยี่ยมสำหรับการศึกษาในอนาคตต่อไป